ตอนนี้เวลา 16.00 น.นะครับ บรรยากาศในห้างเหมือน4ทุ่มครับ บรรยากาศ4โมงเหมือน4ทุ่ม คนหายครับ เดี๋ยวให้ดูไม่มีคนจริงๆครับ โอ้โห เศรษฐกิจแบบนี้ คนไทยจะอยู่ยังไงครับเนี่ย นี่ตอนนี้4โมงเย็นนะครับ เป็นห้างที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับผม ห้างแถวพระราม3นะครับ เงียบมากทุกคน ไม่มีคนเดินเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่14ไม่โทษที 16.00 น.หรือ4โมงเย็น นะครับ มันไม่มีคนจริงๆครับ นะ นี่คือบรรยากาศตอน4โมงเย็นนะเนี่ย มันเงียบจริงๆทุกคน ไม่มีคนเดินเลย
โล่งมาก
ตอนนี้เวลา
ชาว TikTok เขาถ่ายมาให้ดูฮะ
16.00น.
นี่ห้างดังแถวพระราม
นะครับ บรรยากาศในห้างเหมือน4 ทุ่มครับ
3 เขาบอกว่า นี่เวลา 4โมงเย็นนะ
บรรยากาศ4 โมงเหมือน4 ทุ่ม คนหายครับ
นี่ 4 โมงเย็นนะ เด็กเลิกเรียนแล้วนะ
เดี๋ยวให้ดูไม่มีคนจริงๆครับโอ้โห
พนักงานออฟฟิศก็เลิกแล้วนะ
เศรษฐกิจแบบนี้
ห้างคือแบบไม่มีคนเลยครับ
คนไทยจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
ห้างดังนะ
นี่ตอนนี้ 4โมงเย็นนะครับ
อยู่ใจกลางเมืองนะครับ
เป็นห้างที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับผม
นะ เนี่ยคือไม่มีคนคือเงียบสนิท
ห้างแถวพระราม 3นะครับ
โอ้โห
เงียบมากทุกคน
ท่านผู้ชมดูใช่
ไม่มีคนเดินเลยครับ
แล้วเขาจะอยู่เขาจะ
ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่
ขายกันยังไงเนี่ย จะค้าขายได้พอค่าที่ไหมเนาะ
14 ไม่โทษที 16.00น.หรือ 4โมงเย็น
สงสัยมันเป็นวันธรรมดาหรือเปล่า
นะครับ
มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า
มันไม่มีคนจริงๆครับ นะ นี่คือบรรยากาศตอน 4โมงเย็นนะเนี่ยมันเงียบจริงๆทุกคน
เดี๋ยวแอดมินจะต้องไปพิสูจน์ซะละว่า ห้างเนี่ยนะมันเงียบไหม
ไม่มีคนเดินเลย
เดี๋ยวจะต้องไปเดินเสาร์อาทิตย์ดูนะครับว่าห้างมันเงียบหรือเปล่า
คนหาย คนหายประกาศคนหายครับ
นะแต่แอดมินไปเดินก็ไม่ค่อยจะเงียบเท่าไหร่นะห้างฟิวเจอร์ไปเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะ
ประกาศคนหายมาเดินห้างกันหน่อยเร็วทุกคน ไม่มีคนเลยครับโล่งนะเงียบมากนะ
เพราะอะไร
คนไทยนะมีกิน
มันร้อนนะครับ อากาศมันร้อน นะคนก็ไปเดินตากแอร์เล่นกัน
ตอนนี้เวลา
นะ
16.00 น.
ปกติเก้าอี้
นะครับ
food court นี่นะเต็มเลยนะ
บรรยากาศในห้างเหมือน4 ทุ่มครับ
ไม่มีที่นั่งเลยนะ
บรรยากาศ4 โมงเหมือน 4 ทุ่ม
ส่วนมากคนจะไปนั่งกิน
คนหายครับ
อะไรกัน นะเดี๋ยวต้องไปดูครับต้องไปดูเสาร์เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวให้ดูไม่มีคนจริงๆครับ โอ้โห
หาเวลาว่างไปดูเสาร์อาทิตย์นี้
เศรษฐกิจแบบนี้
นะ เดี๋ยวจะไปเดินห้างให้ดู
คนไทยจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
จะไปดูให้ถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่
นี่ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับ
นะ
เป็นห้างที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับผม
นะครับคนน้อยจริงหรือเปล่า
ห้างแถวพระราม 3 นะครับ
แต่นี่น่าจะเป็นวันธรรมดาหรือเปล่า นะวันธรรมดามั้งคนเลยไม่เยอะ
เงียบมากทุกคน
ใช่ไหม
ไม่มีคนเดินเลยครับ
นะครับลองไปเสาร์อาทิตย์ดูเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ
ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่14ไม่โทษที 16.00 น.
นะ ก็เป็นเรื่องปกติของห้าง
หรือ4 โมงเย็น
มันก็เป็น วันธรรมดานะก็ต้องคนน้อยๆอย่างนี้แหละนะ
นะครับ มันไม่มีคนจริงๆครับ
ก็น่าใจหายเหมือนกันนะแต่ถามว่าวันธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะน้อยถึงขนาดนี้
นะ นี่คือบรรยากาศตอน4 โมงเย็นนะเนี่ยมันเงียบจริงๆทุกคน ไม่มีคนเดินเลย
นะมันเรื่องนี้มันก็น้อยเกินไป
คนหาย คนหายประกาศคนหายครับ
นะมันก็ควรจะมีนักเรียนมาเดินบ้างเนี่ย 3-4 โมงเนี่ย
ประกาศคนหายมาเดินห้างกันหน่อยเร็วทุกคน
3 โมงนี่นักเรียนเลิกเรียนใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่มีคนเลยครับโล่งนะเงียบมากนะคนไทยนะมีกิน
นะ มันก็ควรจะมีนักเรียนมาเดินเล่นมีอะไรมาเดินเล่นบ้าง นะครับ
ตอนนี้เวลา
อันนี้ก็เงียบน่าใจหายเกิน นะ
16.00 น.
นั่นแหละครับ
นะครับ
ก็
บรรยากาศในห้างเหมือน4 ทุ่มครับ
ยุคประชาธิปไตยนะ ยุคมีกินมีใช้
บรรยากาศ4 โมงเหมือน4 ทุ่มคนหายครับ
นะ นี่ถ้าเป็นยุคลุงตู่คนยังเดินเยอะกว่านี้นะอยู่ว่าหรือมั
เดี๋ยวให้ดูไม่มีคนจริงๆครับโอ้โห เศรษฐกิจแบบนี้
นถึงขั้นวิกฤตแล้ว
คนไทยจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
นะเพราะเนี่ยเคยเห็นบอกว่ามีข่าวเงินเฟ้อ
นี่ตอนนี้ 4โมงเย็นนะครับเป็นห้างที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับผมห้างแถวพระราม3 นะครับ
นะ เงินเฟ้อประชาชนรัดเข็มขัด นะครับ ต้องรัดแน่นมากๆตอนนี้ต้องรัดแน่นมากๆคือแบบ
เงียบมากทุกคน
ไม่ฟุ่มเฟือยนะ
ไม่มีคนเดินเลยครับ
อย่าฟุ่มเฟือยเด็ดขาดตอนนี้ใครห้ามฟุ่มเฟือยเด็ดขาด
ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่
ฟุ่มเฟือยคือแบบ
14ไม่โทษที 16.00 น.หรือ 4โมงเย็น
นะ
นะครับ
เนี่ยครับ
มันไม่มีคนจริงๆครับ
แล้วที่สำคัญนะก็ คนก็ตกงานเยอะช่วงนี้
นะนี่คือบรรยากาศตอน4โมงเย็นนะเนี่ยมันเงียบจริงๆทุกคน
เดี๋ยวเผลอๆเนี่ยพนักงานในห้างเดี๋ยวจะโดนตกงานอีก
ไม่มีคนเดินเลย
นะ เพราะว่าขายไม่ได้
คนหาย คนหายประกาศคนหายครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ4 ปีเนี่ยนะฮะ
ประกาศคนหายมาเดินห้างกันหน่อยเร็วทุกคน
แน่นอนครับ ห้างนี้ก็คือเจ๊งแน่ๆนะ
ไม่มีคนเลยครับโล่งนะเงียบมากนะคนไทยนะมีกิน
ร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดกิจการลงแน่ๆ
ตอนนี้เวลา
แต่ถามว่า มันร้างจริงไหมมันก็ร้างจริงๆแหละบางห้างเนี่ยนะฮะ
16.00 น. นะครับ บรรยากาศในห้างเหมือน4 ทุ่มครับ
ไปเดินนี่โอ้โหโหลงโจ้งเลย
บรรยากาศ 4โมงเหมือน4 ทุ่มคนหายครับ
นะปิด ร้านไปเยอะพอสมควร นะครับห้างเซียเนี่ยเราไปเดินดู
เดี๋ยวให้ดูไม่มีคนจริงๆครับโอ้โห เศรษฐกิจแบบนี้
นะร้านนี่ปิดกันเป็นชั้นๆๆๆนะ
คนไทยจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
ขนาดไอ้ตรงข้ามโบเบ้ตอนนี้คือปิดร้างไปแล้วนะ
นี่ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับเป็นห้างที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับผม
ไอ้ละจุดใหม่โบเบ้ที่สร้างขึ้นมานะครับตอนลุงตู่อยู่ยังพอมีเซเว่นนะ
ห้างแถวพระราม 3 นะครับ เงียบมากทุกคน
และไอ้บิ๊กซีข้างๆนี่ก็คือแบบ
ไม่มีคนเดินเลยครับตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่
มืดๆน่ากลัวเลยตอนนี้ <laughs> ตอนลุงตู่อยู่เนี่ยค้าขายดีกว่านะครับแอดมินว่านะ
14 ไม่โทษที 16.00 น.หรือ 4 โมงเย็น นะครับ
มันยังมีอะไรอยู่อะนะมันยังมีอะไรอยู่แต่พอลุงตู่ไปปุ๊บนี่คือปิดไปหมดปิ
มันไม่มีคนจริงๆครับ นะ นี่คือบรรยากาศตอน4 โมงเย็นนะเนี่ยมันเงียบจริงๆทุกคน
ด ถาวรเลย นะ
ไม่มีคนเดินเลย คนหาย
นะเป็นน่าจะเป็นหลายๆห้างนะเหมือนกันนะมินว่านะ
คนหายประกาศคนหายครับ
คนน้อยลงจริง
ประกาศคนหายมาเดินห้างกันหน่อยเร็ว
ๆเนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ